สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาต้มมาม่ากินกันนะคะ เราจะต้มแบบคนญี่ปุ่นค่ะรับรองอร่อยแซ่บนัวค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนนะคะ ไปต้มมาม่ากันค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นเราก็ต้มให้เดือดนะคะ จากนั้นนะคะพอน้ำเดือดค่ะ เราก็นำเครื่องปรุงจากมาม่าใส่ลงไปนะคะ อันนี้แหละค่ะคือเคล็ดลับของชาวญี่ปุ่นนะคะ ชาวญี่ปุ่นจะนิยมนำเครื่องปรุงจากมาม่าใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปทุกซองเลยค่ะ การที่เรานำเครื่องปรุงลงไปต้มก่อนนะคะ จากนั้นเรานำมาม่าลงไปต้มนะคะ จะทำให้เครื่องนะคะเข้าถึงเส้นถึงเนื้อค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ พอใส่เครื่องลงไปเสร็จนะคะ น้ำเดือดค่ะ ใครจะใส่หมูใส่ไก่ตามต้องการเลยนะคะ วันนี้เราจะต้มใส่ไข่ค่ะ ไม่ใส่หมูไม่ใส่ไก่นะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปต้มเลยนะคะ ดูสิคะทุกคน พอเราใส่เครื่องปรุงลงไปในน้ำนะคะ น้ำซุปก็จะมีความเข้มข้นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่มาม่าลงไปค่ะ แล้วก็ต้มจนนิ่มนะคะ เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ผักลงไปตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นต้นอ่อนทานตะวันค่ะ อันนี้ของเราเพาะเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ ขอเติมผักอีกหน่อยนะคะ ชอบผักเยอะๆค่ะ จากนั้นนะคะพอผักเริ่มสุกค่ะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไป1ฟองนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ อันนี้ชาวญี่ปุ่นนิยมทำกันแบบนี้ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะ จะทำให้เครื่องปรุงเข้าเส้นเข้าเนื้ออร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ขอตัวไปอร่อยกับมาม่าชามนี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ เราจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ